สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ YouTube Channel บ่าวเข้มยินดีครับวันนี้เป็นวันอังคารครับผมวันอังคารที่ 25 สิงหาคมพุทธศักราช 2563 ครับวันนี้บ่าวเข้มอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับตลาดนัดที่นี่คือเปิดนัดกัน2มื้อนะครับเนาะก็คือเริ่มตั้งแต่วันจันทร์ครับผมวันจันทร์ช่วงบ่ายวันจันทร์ช่วงบ่ายเป็นต้นไปเนาะแล้วก็อีกมื้อนึงก็คือวันอังคารครับวันอังคารช่วงเช้าเนาะ มาเมืองครับวันนี้พี่เนาะ วันนี้บ่าวเข้มสิพาพี่พาน้องมาเมืองมาชมมาสำรวจราคาครับ มาเมืองมาชมพร้อมๆกันนะครับเนาะมาเมืองครับ ถือว่านี่มาเมืองโซนทางนี่ครับโซนทางประตูทางเขาเนาะมันก็จะเป็นพวกงัวใหญ่พวกงัวใหญ่งัวงามเนาะเมืองปูนก็ถือว่ามีแต่ตัวใหญ่ๆงามๆละตัวนี้ถือว่าอยู่ในตลาดนี่สีแดงครับเนาะสีแดงก็ค่อนข้างจะหลายค่อนข้างจะหลายเลยละตัวนี้ก็ได้ หางัวขาวแทบสิบ่มีเลยเพราะว่าส่วนมากเพิ่นก็สิถือสีแพงมันก็ขอสีแดงไว้ก่อนว่า วันนี้สวัสดีครับพ่ออันนี้ราคาไหลไปไหนเนาะตัวนี้ อ๋อฟังนู่นเนาะเจ้าของ อ๋อครับเดี๋ยวมึงตัวนี้ก่อนแล้วกันน่ะนะเอาตัวนี้ราคาไหลไปไหนเนาะครับแม่ลูกเนี่ย
อยาก 15ครับ แม่ท้องแล้ว
ฮะ เท่าไรก่อนครับ
150,000ครับ
150,000แม่ทองแล้วเนาะอันนี้ลูกของตัวไหนเนาะครับเนี่ย
ลูกสีไว้ครับ
อันนี้ลูกซีไว้
นี่แม่มันครับ
นี่ อ๋อนี่ครับเอา
ปีศาจแดง
ตัวยืนอยู่นี่เป็นลูกซีไว้เนาะ ว่าลูกซีไว้อันนี้มีใบมีหลอดนะบ่ลูกตัวนี้
เพิ่นบ่ได้ให้มาครับเจ้าของ
เพิ่นบ่ได้ให้มาเนาะอันนี้ลูกตัวที่เท่าไหร่ครับเนี่ย
ตัวแรกครับตัวที่สองในท้อง
อันนี้ลูกตัวที่แรกเนาะบัดนี้ตัวที่สองอยู่ในท้อง
ครับนี่ครับ
ตัวที่สองทับอันไหนบัดนี้ครับ
ปีศาจแดงครับ
ตัวที่สองนี่ทับปีศาจแดง ทับปีศาจแดงไว้เมื่อวันที่15บ่ครับ
ครับ
15มีนาเนาะทับเมื่อวันที่15มีนาเอ้ามันคือเป็นปี53บ่เนี่ย แม่นบ่
ใบนี้ครับ
<laughs> อันนี้แล้วทับมีนา53เด้อ
63
ทับมีนา6 63เนาะ
นี่นะครับ63นี่
ทับมีนา63ครับทับเจ้าปีศาจแดงไว้อยู่ในท้องนี่เป็นท้องที่สองนะครับเนาะ
แม่นครับ
ท้องที่สองท้องปีศาจแดงนะครับห้องไว้ในราคาที่150,000เนาะตัวนี้
แม่น
150,000นี่ครับ มีหน้าเดือนนี้เดือน8กับประมาณ5เดือนเนาะ
แม่นครับหาเดือนจังน้อยนึง
ประมาณ 5 เดือน
หาเดือนกว่าครับ
5เดือนกว่าเนี่ยจังน้อยอยู่นะครับอันนี้150,000อันนี้เป็นลูกของซีไว้เด้อ
แม่นครับ
ลูกซีไว้อันนี้ได้จักเดือนแล้วครับเนี่ย
10 เดือนครับ
ลูกคนได้ประมาณ10เดือนลูกได้ประมาณ10เดือนเนาะถือว่ามาเนื้อหนังมาดีอยู่ครับ เนื้อหนังมาดีแล้วก็แข้งขาก็ถือว่าโอเคเนาะมึงสีสัน สีสันมาเต็มเลยล่ะตัวนี้สีออกแดงๆก็ถือว่างามดีครับตัวงามตัวใหญ่ดีอยู่นี่ตัวนี้มึงลูกเพิ่นก็ถือว่าใส่ได้อยู่ครับโอ้ให้ลูกมาดีเนาะตัวนี้ อันนี้เขามีรับประกันท้องบ่เนี่ย
รับประกันครับตรวจท้องแล้วครับ
รับประกันท้องตรวจท้องกันแล้วเนาะรับประกันท้อง
คันว่ามันเจมาตรวจไม่ก็ได้ครับ
คันบ่มั่นใจตรวจให้ไม่ได้อีกนี่ห้องไว้ในราคาที่150,000เนาะพี่เนาะ
ครับ
150,000อันนี้ตัวอยู่อันนั้นเด้พี่บัดนี้หลายปานใดบัดนี้
อยาก11ครับท้องแล้วท้องซีไว้
ตรงนี้อยาก 11อยาก11เนาะ110,000
100,000ซื้อครับ
100,000 บาททองหนึ่งราคาอยู่ที่100,000 บาทเนาะตัวนี้
ท้องแบบประกันท้องครับ
ตัวนั้นก็รับประกันทองกันอันนั้นมีใบมีหลอดน้ำบ่
น้ำพอนะครับ
อยู่น้ำพ่อเพิ่นเนาะครับเนาะอันนี้มีใบมีหลอดให้นำรับประกันทองกันอันนั้นทองที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ทองที่สามไม่ทองครับ
อยู่ในทองเป็นทองที่3เนาะทองที่ไว้รับประกันด้วยกันพะนะเอาวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พี่ มีอยู่เนาะเบอร์ไว้
98ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213นี่ครับราคาสามารถต่อรองได้คือตัวเนาะพี่เนาะ
ได้ครับ
ตัวแม่กับลูกคมนี่ราคาอยู่ที่150,000แล้วก็ตัวแม่เดียวนั่นราคาอยู่ที่100,000 บาทเนาะ
ครับ
ครับขอบคุณพี่ขอบคุณครับผมมันหมานนะครับเนาะ นี่ครับมึงตัวแม่กับลูกนี่ครับ150,000 บาท แม่นี่ท้องปีศาจแดงครับ ท้องปีศาจแดงได้ประมาณ5 เดือนแล้วมีใบมีหลอดผสมไว้น้ำลูกนี่เป็นลูกของซีไว้นะว่าเอา นี่โอ้เอา โอ้ เงินมาขึ้นมาโค้มกันแล้ว <laughs> นี่ครับเอาก็ถือว่าเป็นงัวที่ตัวใหญ่ตัวงามอยู่ห้อย โอ้ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวที่งามเหมือนกันครับตัวนี้ใส่ ตามละเอียดที่เพิ่นบอกไว้เนาะราคาอยู่ที่100,000 บาทครับโอ้กกหางโคนหางถือว่ามาใหญ่มาดีมาเต็มเลยละตัวนี้ก็เลย เอาวันนี้มึงโตแม่สาวน้ำเนี่ย แม่สาวนี่ราคาอะไรไปไหนเนาะครับเนี่ย
34จ้ะ
34ราคาอยู่ที่34เนาะ34,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะอันนี้ได้จักปีแล้วเนี่ยแม่เนี่ย
ท้องมันก็ได้ปีกว่าว่าท่านถึงปี
ปีกว่าๆยังบ่ได้ฮอด2 ปีเนาะราคาอยู่ที่34,000 บาทนะครับ34,000เนาะตัวนี้คือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้ครับเป็นงัวสาวใส่แบบบ้านๆเฮาเนาะเป็นงัวไทยขนาดกลางๆนะครับเนาะ34,000อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะคุณแม่เนี่ย
08
08
0801
0801
843
843
06
606ราคาห้องไว้คือ34,000 บาท34,000เนาะสามารถต่อรองได้เนาะครับเนาะสามารถต่อรองได้เอาคุณแม่ขอบคุณครับ นี่ครับเอามามึงใส่ทางนี้ เดี๋ยวมามึงของคุณพ่อเพิ่นนำแน่เนาะ อันนี้ราคาอะไรไปไหนเนาะครับคุณพ่อเนี่ยตัวฟังสีแดงๆเขาเนี่ย
ตัวแดง42,000ครับ
ตัวสีแดงนี่ราคา42,000โอ้ ตัวสีแดงราคาห้องไว้คือ42,000 บาทครับ42,000เนาะอันนี้เป็น งัวแม่สาวเลยเนี่ยเป็นงัวสาวอยู่เนาะอันนี้ได้ประมาณจักเดือนเนาะพ่อเนี่ย
อันนี้ได้ประมาณปีหนึ่งครับ
ประมาณปีหนึงประมาณปีหนึงเพิ่นนะครับเอาตามที่เพิ่นได้บอกไว้เนาะราคา43,000 บาทตัวนี้เอาวันนี้ตัวสีมนๆนี่เด้บ่เนี่ย
ตัวนี้อยาก32,000ครับ
อยาก32,000อันนี้ก็เป็นแม่สาวกันโอ้แต่ว่าตัวนี้คือแขนดีแต่เนี่ย
ที่ดีครับเลี้ยงง่าย
พี่ดีเนาะ พี่ดีอ้วนดีครับ32,000เนาะ ราคาห้องไว้คือ32,000 บาทเลยครับสีออกมนๆโอ้เนื้อหนังดีครับ ตันดีอ้วนตันจีลืออยู่ตัวนี้32,000
หูดี
นี่ครับราคาตัวนี้32,000นี่ครับ เดี๋ยวคนดีมาแล้วเอาพ่ออันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่แต่เนี่ย
มีอยู่ครับ
มีเนาะเบอร์ว่าจังไหนแน่นอน
084ครับ
084
4740
4740
782
782ราคาต่อรองได้คือตัวเนาะพ่อเนาะ ราคาต่อรองได้คือตัวนะครับเอามักตัวใดชอบตัวใดก็ลองโทรมาสอบถามได้คุณพ่อขอบคุณครับ มันหมาเนาะพ่อเนาะ นี่ครับมึงโอ้ฟังนี่เพิ่นก็กำลังมา มึงแล้ววันนี้ซื้อขายกันแล้ว ได้จักบาทบุเนี่ย
เดี๋ยวบางเพี่บอกว่ามาหรอก
<laughs> นี่ครับเพิ่นก็กำลังมา พุ่น เขาตากรรมการอยู่ครับงามเนาะตัวนี้ <laughs> ก็กำลัง เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อขายก่อนกำลังต่อรองราคากันอยู่เนาะบัดนี้ เอามามึงฟังนี่เอาคุณพ่อนี่ราคาหลายปานใดเนาะตัวนี้
ก็ทำมันนี่
ถามคุณพ่อนี่เนาะ
แม่77
อะไรก็พ่อ
แม่77 77,000
77,000ได้ลูกตัวแม่พร้อมเนาะ
แม่ลูกตัวเมีย
แม่ลูกพร้อมครับราคาอยู่ที่77,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะอันนี้แม่ท้อง3 เดือนแล้ว
แม่นเสื่องปีศาจแดง
ซึ่งปีศาจแดงไว้อันนี้เขามีใบมีหลอดนำบ่
มีเนี่ยเอามาอยู่เลย
มีใบมีหลอดให้นำเนาะตอนนี้ทับปีศาจแดงไว้3 เดือน บัดนี้ลูกเพิ่นได้จักเดือนบ่เนี่ย
ลูกมันนี่4 เดือนกว่า
ลูกเพิ่นได้4 เดือนกว่า
มันเดือนกว่าก็ขึ้นแล้ว
เอาคือว่าจังซั่นแม่ท้อง3 เดือนลูกได้4 เดือน
แม่น
โอ้ยมันคือขึ้นไวแท้
อ้อยมันลูกเดือนหนึงก็ขึ้นเลย
อ๋อแม่นบ่ครับเดี๋ยวขออนุญาตมาฟังทางนี้เนาะ
มันเสื่องกันหน่อย
นี่ครับเนาะ เพราะว่าลูกประมาณ4 เดือน นี่ครับว่าแม่ได้เดือนกว่าๆก็ขึ้นแล้วติอันนี้ลูกเป็นของตัวใดเนาะนี่พ่อจากบ่นี่ครับ
เขาเสื่องตัวเสื่องตัวเนาะ
อ๋ออันนี้ลูกเพิ่นเชิงโตทับโตไว้เนาะนี่ครับตัวนี้ห้องไว้ในราคาที่77,000 บาทเนาะคือราคาที่บอกที่ห้องไว้อันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อเนี่ย
เบอร์โทรบ่มีเด้อครับ
บ่ได้มีเนาะหัวเขาอยู่บ้านไหนพ่อ
อยู่เชียงหวางอยู่เชียงหวาง
บ่อยู่เชียงหวางเนาะของพ่อหยังเนาะเนี่ย
ต้องพ่อจ่า
ของพ่อจากเนาะ นี่ครับห้องไว้77,000 บาทครับเป็นราคาที่มันบอกที่มันห้องไว้เนาะตัวนี้ก็ได้ เดี๋ยวมามึงฟังทางนี้บัดนี้ โอ้อันนี้มันนอนอยู่แล้วบ่ครับเนี่ย
แม่นครับ
อันนี้แม่กับลูกติแม่นบ่หรือจังได
แม่นครับ แม่ลูก
<laughs> อ๋อสองโคม ราคาจังไดแน่เนาะครับเนี่ย
คมละ60,000 กว่าบาท
โคมละ60,000 กว่าบาทนี่ครับโคมละ60,000 กว่าบาทเนาะจะไปว่ามึงเอาตัวนี้ก็ได้โคมละ60,000 กว่าบาท ครับคุณพ่อขอบคุณครับ ว่ามันน่ะบ่ยืนขึ้นมาได้เหลียวบ่เห็นเนาะ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ มามึง โอ้นี่ครับว่าหันเห็นซื้อไปแล้ววะเนี่ย <laughs> โอ้งามงามดีเนาะเอาบัดนี้ขายสิขายต่อว่าบัดที่เนี่ย
ขายครับ
ขายต่อเนาะคันนี้กำไร <laughs> เอาบัดนี้เปิดไว้หลายปานใดบัดนี้ฮะ
53ครับ
เปิดไว้53นี่ครับเปิดไว้ราคาอยู่ที่53 53,000 บาทเอาบัดนี้เป็นแม่สาวตัวเนี่ย นี่ครับเป็นแม่สาวเนาะถือว่าใส่กำลังงามเลยล่ะตัวนี้เป็นแม่สาวสาวน้อยนี่ครับอันนี้ลูกของตัวไหนเนาะพี่
ซีไว้
ลูกของซีไว้เนาะอันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่ฟังหัน
บัวครับคุณบ่ได้มา
เพิ่นบ่ได้มาเนาะนี่ครับเพิ่นไว้เปิดไว้53นะว่าเอานี่ลูกของซีไว้เพิ่นนะ เอามันก็ถือว่างามดีอยู่ครับสีสันดีแล้วก็เนื้อหนัง เนื้อหนังก็ถือว่าโอเคอยู่เนาะตัวนี้ก็ได้เนื้อหนังก็ค่อนข้างจะหนาดีครับ53,000 บาทเนาะพี่ อันนี้เขามีเบอร์โทรไว้บ่เนี่ย
มีอยู่
มีเนาะเบอร์ว่าจังไหนเนี่ยครับพี่
093
093 061 6606เปิดไว้53,000 บาทเนาะอันนี้ได้ฮอดขวบปีไปนี่พี่
8 เดือนกว่าครับ
ประมาณ8 เดือนกว่าเนาะประมาณ8 เดือนกว่าพอนะครับมึงเนื้อหนังเพิ่นก็ค่อนข้างจะหลายดีอยู่ตัวนี้ก็เลย มึงเนื้อหนังดีครับสีสันมาดีอยู่สีแดงดีแดงเข้มเลยล่ะตัวนี้ก็เลยโอเคครับถือว่างามงามตัวนี้53,000 บาทนะเอา โอ้ฟังนี่
ห้องก็ได้ครับ
เอานี่ครับ
ลูกที่ไว้8 เดือนกว่า
เอาอันนี้ที่เพิ่นบอกไว้เอาความยังมาฟังน้ำเพิ่นพอดีล่ะ เอายังมาฟังน้ำเพิ่นพอดีล่ะเพิ่นว่า65เพิ่นว่า เอาเพิ่นได้บอกไว้เนาะก็ได้มาฟังน้ำเพิ่นเพิ่นว่าลูกของซีไว้เพิ่นเอา เอาเบิ่งครับ65,000 บาทโอ้คือว่างามงามสามารถต่อรองได้อีก นี่ครับ อายุ8 เดือนนะที่เพิ่นบอกไว้
เขาได้บ่เนาะ บ่เคยผูกเดียวครับไว้ครับ
เขาได้เขา
ครับโอ้ถือว่างามงามครับเนื้อหนังมาดีอยู่ เนื้อหนังดีแข้งขาก็ถือว่าโอเคครับคุณน่ะ โอ้คุณน่ะกกหางโคนหางถือว่างามเนาะ65,000 บาท อันนี้มีใบมีหลอดแล้วบ่พี่
ใบเพิ่นบ่เอามาให้ครับเดี๋ยวไปตามเอาอยู่
ใบสิเป็นน้ำบอกอีกที่หนึ่งเนาะอันนี้ได้ประมาณจักเดือนครับพี่
แม่น 8 เดือนกว่าสิ9 เดือนครับ
8 เดือนกว่าสิ9 เดือนแล้วนี่ครับลูกของ
ว่าเกิดประมาณ
ลูกยังก่อน
ลูกซี่ไว้ครับ
ลูกของซีไว้เนาะ
ครับผม
นี่ครับโอ้เนื้อหนังมาดีสีสันเต็มดีเนาะตัวนี้ก็เลย
แข้งขาดีท้ายดีนะครับ
แข้งขาดีอยู่ครับตัวนี้เอาเขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พี่ตัวนี้
087ครับ
087
945
945
9864
9864 ราคาห้องไว้คือ65,000เนาะ
ครับ ครับผม
สามารถต่อรองได้อยู่เนาะ
ต่อได้ครับ
สามารถต่อรองได้ไปนะครับเอา
ครับมีรถส่ง
65,000 บาทมีรถส่งให้พร้อมที่ครับผมพี่ขอบคุณครับโอ้การจราจรคือคักเนาะมื้อนี้ <laughs> โอ้เขาออกอยู่กันเลย นี่ครับมาเมืองใส่หน่อยใส่มินิ อันมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย อันนี้ก็บ่ฮู้จักเนาะเอาครับเอาเพิ่นบ่ฮู้จักเพิ่นนะ ย่างขามาฟังนะพี่โอ้มึง ร่างตัวเพิ่นก็เจ้าของเพิ่นอาจสิบ่อยู่เนาะเพิ่นเลยบ่ฮู้จักครับ โอ้นี่เอามามึงอนาคตพ่อพันธุ์บ่เนี่ย
ครับพอพันครับ
เอามาพ่อพันธุ์น้อยๆบ่เนี่ย
ครับลูกซีวายแท้ครับ
อันนี้ราคาหลายปานใดบ่เนี่ยพ่อ
ราคา80,000
ราคา80,000 80,000ถ้วนๆนี่เนาะอันนี้ลูกของตัวใดเนาะ
ซีวายครับซีวายแท้
ลูกของซีไว้อันนี้เขามีใบมีหลอดไว้นำบ่เนี่ย
เขาบ่ได้ให้มาแต่ลูกซีวายแท้ครับ
ว่าเป็นลูกซีไว้เนาะราคาเปิดไว้คือ80,000 บาท ได้ประมาณ
พร้อมพับ
อะไรครับ
ปี2 เดือน 3 เดือน
ปี 2 เดือนประมาณปี2 เดือนเนาะนี่ครับอนาคตพ่อพันธุ์เลยล่ะตัวนี้เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะสีสันถือว่ามาดีมาเต็มครับคุณน่ะสีดีแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็ค่อนข้างจะหลายเนาะตัวนี้ หนังหนาๆย่นๆเลยล่ะตัวนี้แล้วก็แข้งขาที่ว่าขาใหญ่ดีครับตัวนี้เอาไปเป็นอนาคตพ่อพันธุ์เอาไปคุ้มฝูงคุ้มคอกเพิ่นว่าเป็นลูกของซีไว้เนาะ นี่ครับเบิ่งบั้นท้ายเพิ่นสีสันก็ถือว่ามาเต็มเนาะ โอ้สีดีแข้งขาดีครับแล้วก็ไป หามึงลึงเพิ่นนำ ลึงก็ถือว่างามอยู่ลึงงามลึงกระชับดีอยู่ครับตัวนี้ ลูกของซีไว้อายุปีเท่าใดก็พ่อ
ปี2 เดือนครับเข้า 3 เดือนครับ
ปี 2 เดือน ปี2เดือนที่เขา3เดือนเนาะตัวนี้
อีก 2 เดือนฉีดได้
ถือว่าค่อนข้างจะงามเนาะ ครับผมอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่พ่อตัวนี้
มีครับ
มีเนาะเบอร์ว่าจังไดเนี่ยพ่อ
087
087
244
244
5346
5346ราคาห้องไว้คือ 80,000 บาท
ครับผม
สามารถต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ครับผม
สามารถต่อรองได้นะครับราคาที่เป็นห้องไว้คือ 80,000 เนาะถือว่าสีสันมาดีงามนะครับเนาะตัวนี้ สีสันดีแข้งขาก็ถือว่าโอเค
CY 1,000%
ลูกของซีไว้เพิ่นนะตามที่เพิ่นบอกที่เพิ่นแจ้งไว้ครับตัวนี้ก็ถือว่างามเนื้อหนังใส่ได้ครับเอาไปพอพันธุ์ไว้คุ้มฝูงคุ้มคอกเนาะโอ้งามงามครับพ่อ
อีก 2 เดือน3
ครับ
เดือนก็ซุ่มได้
ครับผมนี่แหละเอาไปเป็นงัวทับงัวเซิงอยู่น้ำบ้านเฮานี่ข้าวเดียวที่ว่างามงามตัวนี้ เอามามึงแม่ฟังนี่ของเพิ่นน้ำก้อนนี่ครับถือว่าตัวใหญ่ๆงามๆเอาคุณแม่แม่นี่หลายปานใดเนาะครับแม่ลูกเนี่ย
63จ้ะ
63เนาะ อยาก63ลูกตัวที่เท่าใดเนาะ
ตัวแรกค่ะ
ลูกตัวที่แรกเนาะได้จักเดือนแล้วครับ
ประมาณ4 เดือน
ประมาณ4เดือนนี่ครับเพิ่นว่าได้ลูกตัวผู้เนาะอายุประมาณ4เดือนเปิดไว้ในราคาอยู่ที่ 63,000 บาทนี่ครับเอามามึง 63,000 63,000โอ้ ลูกมา สีดีครับลูกสีแดงดีเนาะแม่เพิ่นนี่เป็นออกข้างสีเหลืองๆแต่ว่าโครงสร้างเพิ่นก็ถือว่าโดดเด่นครับเพราะว่าเรื่องเนื้อหนังเพิ่นอาจจะยังบ่ได้หลายปานใดเนาะตัวนี้ ราคา 63,000 ติ ราคา 63,000 บาทเนาะตัวนี้เอาอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณแม่เนี่ย
080
080
464
464 2612นะครับราคาที่สามารถต่อรองได้เนาะ
ออกซ่องใดเนี่ย
ช่องบ่าวเข้มครับผม ช่องบ่าวเข้มเนาะช่อง YouTube บ่าวเข้มนะครับเด้อไปเปิดมึงนะเดี๋ยวอีกจักหน่อยก็เสียไปลง <laughs> สวัสดีครับ
ครับผม
โอ้อันนี้เขา
ท้ายแล้วท้ายแล้ว
วันนี้มามึงตัวฟังนี่เนาะนี่ครับตัวฟังนี่ก็เป็น
คือกัน
แม่นี่เปิดไลฟ์ไปไหนเนาะพ่อนี่แม่เนี่ย
49ครับ
เปิดไว้ในราคาที่
ท้องแล้ว
49,000 บาทอันนี้ทองที่เท่าใดพ่อเนี่ย
ท้องแรกครับผม
เป็นงัวสาวทองแรกเนาะนี่ครับเพิ่นทับไว้ทับเมื่อวันที่11เนาะ11 กรกฎาคมครับทับใส่
ครับผม ครับผม
KF31 ไว้ตัวนี้
ครับผม
นี่ครับ KF31 ก็คือพ่อพันธุ์ที่กำลังดังอยู่ในขณะนี้เนาะ
ครับผม
ทับเมื่อวันที่11กรกฎาคมที่ผ่านมาครับเปิดไว้ในราคาที่ 49,000 บาท
49,000ลดได้อีก
49,000 บาทสามารถลดได้อีกต่อรองได้อีกนะครับ ถือว่ามางามดีครับมางามดีเนาะสีสันมาดีครับสีแดงดีเนาะตัวนี้เป็นงัวสาวทองแรกกันป่ะครับอันนี้รับประกันทองมาก่อนเนี่ย
รับประกันทองครับผ่านแล้วผ่านแล้วครับ
รับประกันทอง รับประกันทองเนาะ
ครับผม
นี่ครับก็ตามรายละเอียดที่เพิ่นบอกไว้ครับรับประกันทองทอง KF31 ทับเมื่อวันที่11กรกฎาคมนี่ครับพ่ออันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่ที่เนี่ย
นี่ครับ 091
เบอร์ว่างเนี่ย 091
057
057
7320ครับ
320
ในห้อยน้อยครับ
ในห้อยน้อยนะครับเนาะครับผมในห้อยน้อยเปิดไว้ในราคาที่49,000 บาทสามารถต่อรองได้นะครับ
ครับผม
ให้พี่ให้น้องเขาได้เมืองนะครับเนาะถือว่า
โอเคครับ
งามดีครับสีสันดีแล้วก็ถ่ายก็ถือว่างามอยู่นะครับเนาะ ครับผม
พร้อมสี
ครับผมสีสันได้เนาะขอบคุณครับโครงสร้างก็ถือว่างามอยู่เนาะครับผมขอบคุณครับ มามึงก่อนเนี่ย อันนี้
อันนี้ 46ค่ะ
ว่าจังไหนเนาะแม่ อันนี้ราคา46เนาะ
จ้า
ตอนนี้ท้องว่างอยู่ว่าแม่เนี่ย
จ้า
ท้องว่าง
รอผ่านจ้ะรอผ่าน
อ๋อท้องว่างอยู่โอ้ทับแล้วแต่ว่ารอผ่านรอบ
จ้า
รอผ่านรอบเนาะท้องที่เท่าใดแล้วนี่แม่เนี่ย
ท้องที่สามจ้ะ
ท้องที่3ทับตัวใดไว้บ่นี่แม่
ไอ้กระทิงแดงจ้ะ
กระทิงแดง เขามีใบมีหลอดน้ำบ่เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
ฮะ มีจ้ะแต่มือนี้บ่ได้เอามาลืมมันหลายตัว
มีใบมีหลอดอยู่เนาะแต่ว่าบ่ได้เอามาผมว่าเอามาหลายตัวเนาะเปิดไว้ราคาเท่าไหร่ก่อ
46ตัวได้อยู่จ้ะ
46ต่อรองได้นี่ครับเปิดไว้46ต่อรองได้เพิ่นว่าเพิ่นว่า ทับแล้วแต่ว่ารอผ่านรอบเนาะอันนี้ท้องที่เท่าใดก่อ
ท้องที่สามจ้ะ
ประมาณท้องที่3เนาะครับเนาะประมาณท้องที่3เพิ่นนะเอามึงเอาให้พี่น้องเขาได้มึงครับตัวนี้ เพิ่นว่าท้องแล้วแต่เพิ่นว่าทับแล้วเนาะทับแล้วรอผ่านรอบเพิ่นนะอาจจะยังวันนั่นเนาะก็รอมึงรายละเอียดอีกทีนึงอันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่คุณแม่บ่น่ะ
มีอยู่จ้ะ
เบอร์ว่าจังไหนแน่นอน
088
088
122
122
6905
ฮะ
6905
6905ราคาเปิดไว้40เท่าไหร่ก็
46
46ต่อรองได้นี่ครับเนาะ46สามารถต่อรองได้นะครับขอบคุณครับคุณแม่ครับ มันหมานเนาะแม่เนาะ เอาบัดนี้มามึงแม่สาวไปเนี่ยงัวสาวน้อยปาดนี่มาเป็นยางอยู่ในสนามประกวด โอ้งามงามงามครับตัวฟังเนี่ยอันนี้ราคาไหลไปไหนครับพ่อไปเนี่ย
อยากมกหาครับ
อยาก65ลูกของตัวใดน้อยเนี่ย
KF3
ลูก KF31 อันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
โอเคครับ
บ่ได้มีเนาะครับเพิ่นว่าเป็นลูก KF31 แต่ว่าเพิ่นว่าบ่ได้มีใบมีหลอดให้น้ำอันนี้ได้จักเดือนแล้วเนี่ย
6 เดือน
ประมาณ6เดือนนี่ครับประมาณ6เดือนเพิ่นว่า นี่ครับ6เดือนก็ถือว่างามดีครับตอนนี้เฮ็ดเขาไปเนี่ย
โลนธรรมชาติครับ
โลนเนาะนี่ครับว่าหัวโลนโลนธรรมชาติเพิ่นว่าก็ถือว่างามดีครับอายุ6เดือนเพิ่นว่าเนื้อหนังสีสันก็ถือว่าโอเคครับว่าค่อนข้างจะงามดีอยู่เอาบัดนี้มีเบอร์โทรติดต่อบ่เนาะพ่อเนี่ย
080
080
464
464
2612
2612งัวอยู่ไสเนาะพ่อเนี่ย
ยโสเนี่ย
งัวอยู่ยโสนะครับงัวอยู่ยโสธร ครับผม มึง ก็ถือว่าเป็นงัวสาวนะครับเนาะงัวสาวที่งามดีอยู่มึงแข้งขา ส่วนสูงเพิ่นก็ถือว่าได้ครับ มึงกกหางก้นหางครับผมพ่อสวัสดีครับได้จักตัวไว้พ่อเนี่ย อ๋อหัวจะเข้ามาเนาะนี่ครับหัวจะเข้ามาก็มีเพิ่นนะว่าพี่น้องเพิ่นมาทักทายมึงว่า นี่ครับโอ้เนี่ยตัวใหญ่ๆงามๆตัวบัดเนี่ย อันนี้หลายปานไหนเนาะครับเนี่ย พี่ตัวนี้หลายปานไหนเนาะครับเนี่ย
130,000ครับ
ฮะ
ขายแล้วครับนี่ขาย
แสน อ๋อขายแล้ว
200,000ครับ
อ๋อคู่นี้ขายไป200,000นี่ครับคู่นี้ขายไปราคาอยู่ที่200,000 บาทนะครับเอาอย่างนี้ โอ้ผมว่ามางามงามพุ่นอ่ะ ปาด นี่ครับถือเงิน200,000มาซื้องัวพุ่นอ่ะโอ้บ่ธรรมดาครับพุ่นอ่ะขายไปแล้วในราคาอยู่ที่200,000 บาทยกคู่เลยพุ่นนะว่า ตัวนี้130,000ตัวนี้ก็สิ70,000ตัวคั่นนะ <laughs> นี่ครับก็ตามที่เพิ่นได้บอกได้แจ้งไว้เนาะคุณนะครับบ่ธรรมดาอันนี้คุณพ่อมาซื้อบ่เนี่ยหรือว่าผู้ใดซื้อเนี่ย อ๋อถ้าพี่น้องนำกันเนาะอ๋อ พุ่นบ่ครับโอ้พุ่นนะครับคุณผู้ซื้อ เดี๋ยวขออนุญาตนะมึงเนี่ย ขออนุญาตมึงเนี่ยนะครับเนาะอันนี้ซื้อไปราคาหลายปานใดครับ
ราคาเพิ่นขายอยู่ 200,000 คู่นี่
อ๋อคู่นี้เนาะไปราคาอยู่ที่200,000 200,000 บาทครับโอ้ถือว่างามเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
อันนี้มักตัวจังไดมันพ่อนี่คือได้ราคาหลายแท้เนี่ย
มักหนังมันหนังมันงาม
อ๋อมักเนื้อหนังมันเนาะ ถือว่าเป็นงัวงามเนาะพ่อ อันนี้เขาเขาฟาร์มเขาบ่พ่อแม่นบ่ครับ
เอาไปเลี้ยงตามบ้านเนี่ย
อ๋อเอาไปเลี้ยงตามบ้านเขาเนาะนี่ครับเพิ่นว่าเอาไปเลี้ยงตามบ้านเขานี่ครับเจ้าของไม้เพิ่นซื้อไปแล้วนะครับราคาอยู่ที่200,000 บาทได้2ตัว ถือว่างามๆนะครับเนาะคุณพ่อครับขอบคุณครับผมนี่ครับเอา งามๆครับเพิ่ง2ตัวราคาอยู่ที่200,000พุ่นน่ะโอ้ งามๆมึงตัวนี้ครับถือว่าเนื้อหนังดีครับแข้งขาดีแล้วก็กกหางโคนหางเพิ่นค่อนข้างจะใหญ่ พุ่นน่ะ เอาครับ คุณน่ะเพิ่นว่ามีรับประกันให้พร้อมเพิ่นนะว่าโอ้ งามอยู่ตามที่เพิ่นได้อันนี้ก็ครับ
200,000นั่งเหรอเอาแสน
200,000ถ้วนนะพ่อสองตัวเพิ่นเอาไป นี่หนึ่งสองนี่ เพิ่นซื้อไปยกคู่ไหมครับ เพิ่นซื้อไปยกคู่นำกัน200,000ก็สิ75,000นี่ล่ะตัวนี้ ที่เพิ่นว่าไว้เนาะเพิ่นว่าไว้75,000นี่นะครับเนาะเพิ่นว่ารับประกันให้พร้อมซื้อขายเพิ่นว่ามีรับประกันให้นำตัวนี้ ตอนนี้ถามที่แรกตัวนี้ฟังข้างนี้75,000ตัวฟังนี้130,000เนาะก็ได้ร่วมกันได้เป็น ต่อรองกัน ได้อยู่ที่200,000 200,000ถ้วนนี่ครับ200,000ถ้วนพะนะเอามึงไว้เนี่ย โอ้สวัสดีครับพ่อสวัสดีครับอันนี้คือตัวใหญ่ตัวงามแต่ป่ะเนี่ย
ตัวเดียวครับตัวเดียวครับ
เอามาตัวนี้ตัวเดียวเนาะราคาหลายปานไหนเนาะป่ะเนี่ยตัวนี้
มาตัวเดียว 14ครับ14
14 140,000เนาะ
ประกันตายจากกันโลด
รับประกันได้พร้อมพ่อนะ
แมนบ่แม่นประกัน เดือน2 เดือนตายจากกันโลด
อ๋อครับอันนี้ยังท้องว่างอยู่ป่ะพ่อเนี่ย
แมนแมนแล้วว่าแมน
อันนี้ยังท้องว่างอยู่ป่ะ
พอครับ7 เดือนครับ
ท้อง7 เดือนท้องกันตัวใดเนาะเนี่ย
ท้องอิหยังอายท้องอิหยัง ไอ้เจ้า บอกเพิ่นเนี่ยท้องอิหยังเพิ่นถามนั่น
เว้น
KF31 อันนี้มีใบมีหลอดนำบ่
มีครับมี
มีใบมีหลอดให้นำเนาะอันนี้ครับผมว่าใส่ KF31 ไว้ว่าถือว่าพอพันธุ์ที่ค่อนข้างจะมาแรงครับท้อง KF31 ได้7 เดือนนั่นว่าพ่อ
ครับ7 เดือนครับรับประกันครับ
7 เดือน รับประกันท้องเลย
ครับตายจากกันโลด
รับประกันไว้นะครับเอาผมว่ารับประกันให้นำมานะสีสันถือว่ามาดีครับ สีสันมาดีแข้งขาก็ถือว่าโอเคเนาะมึงโกกหางโคนหางเพิ่นค่อนข้างจะใหญ่ราคาอยู่ที่100,000อะไรก็พ่อ130,000เด้
170,000ครับโอ้140,000ครับ
140,000 140,000รับประกันท้องให้นำนะครับท้อง KF31 ท้องในจักเดือนก็พ่อ
7 เดือนครับ
7 เดือน7 เดือนเนาะรับประกันท้องให้นำอันนี้ก็มาเจ้าเดียวกันเนาะ เจ้าเดียวกันนะครับดีครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวสูงตัวใหญ่กันตัวนี้ อันนี้ของผู้ใดเนาะของฟังทั้งผู้เนาะ
140,000แล้วเราห้อง140,000
ฟังนี่ห้องไว้140,000ครับเอาไปถามพ่อเพิ่นฟังทางพี่แล้วกันนะ
5,000
เดี๋ยวมาเมืองฟังทางนี้
ฉีดยาเข้าไป
อันนี้ราคาอะไรไปได้ก่อนคุณพ่อเนี่ย
14ครับ
14เนาะลูกของตัวใดเนาะพ่อ
มันบ่จังพอจังแม่นดอก
อ๋ออันนี้เขาบอกจักเนาะ ถือว่ามันงามเนาะพ่อเนาะ
ผมซื้อน้ำสุวิทครับเนี่ย
อ๋อครับ
ซื้อน้ำสสสุวิท
แต่มันไหนมันนำสสสุวิทย์นะ
เขาว่าเรียกน้องล่ะเขาบอกเขาสิจดเอฟพอบ่จดนี่
อ๋อครับอันนี้ เปิดไว้ราคาอยู่ที่140,000เนาะ
ครับผม
ตัวนี้ยังท้องว่างอยู่บ่เนี่ย
อันนี้ก็
ตอนนี้ยังท้องว่างอยู่บ่
ว่าท่านสมครับว่าจะสมมือวันที่28อีก3
ยังไม่ได้ถมเนาะ
มื้อนี่
ใช่ครับถือว่ายังเป็นงัวสาวอยู่
เดี๋ยวคู่เดียวหัวสาว
ฟันแท้หนึ่งคู่ก็สิประมาณ2 ปีครึ่งถึง3 ปีประมาณช่วงนี้เนาะ
ที่เขา3 ปี
สิเข้า3 ปีแล้วนะครับมึงตัวนี้เปิดไว้ในราคาที่140,000 บาท โอ้ตัวนี้โดดเด่นเรื่องลำโตเนาะลำโตยาวครับลำโตยาวสีสันก็ถือว่ามาเต็มดีครับแล้วก็เนื้อหนังเพิ่นก็ถือว่ามาดีเนาะตัวนี้140,000พุ่นน่ะโอ้งามงามงามครับตัวนี้บ่แม่นสิงามกว่าหมู่พุ่นบ่อยู่ในสนามเนี่ย
โอ้ยเอามาใส่แม่สีมัน
แม่นบ่ครับสีมาดีมาเต็มเนาะตัวนี้
สายนอกเด้ง้อนอกเด้นี่
แม่นบ่ครับนี่ครับมึงกกหางโคนหางเพิ่น กกหางโคนหางเพิ่นก็ถือว่าค่อนข้างจะมาเต็มดีครับราคาที่140,000 บาทคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้พ่ออันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่นี่
มีอยู่ครับ
มีอยู่เนาะเบอร์ว่าจังไดเนี่ย
ต่อห้องละได้
ครับผมเบอร์ว่าจังไดเนี่ยพ่อ
4
084
961
961
8419
8419ครับผมงัวเฮาอยู่ไสพ่อ
อยู่กุชุ่มครับ
งัวอยู่กุดชุ่มเนาะนี่ครับผมว่างัวอยู่กุดชุ่มตัวนี้140,000ตัวนั้นก็130,000เนาะ
บ่ตัวนั้นก็150,000บ่แล้วห้อง
เตี้ยครับเอาตามราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่น แจ้งไว้นะครับเนาะตัวนี้ก็เลยตัวนี้ถือว่าเป็นงัวโอ้หัวโล้นธรรมชาติตัวนี้นี่ครับก็ถือว่ามางามดีครับตัวนี้เนาะ
ธรรมชาติ
ว่ามางามมาใหญ่ดีครับโดดเด่นเรื่องโครงสร้างเรื่องสีสันเนาะตัวนี้ก็ได้140,000 บาทครับคือราคาที่เพิ่นบอกที่เพิ่นห้องไว้เนาะตัวนี้ก็เลยเอาคุณพ่อขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ มาเมืองฟังทางพี่บ่เนี่ย โอ้นี่โอ้ฟังนี่มีแต่ตัว ใหญ่ๆงามๆมื้อนี้ของผู้ใดเนาะครับเนี่ย อยู่ของฟังทางไหนบ่
ได้หน้ากากสีน้ำเงินนะคะ
อ๋อเอานี่บ่เอามามึงเนี่ยพ่อขออนุญาตมึงเนี่ยครับคือตัวงามแถบบ่เนี่ยตัวฟังนี่แม่นบ่เนี่ย
แม่นครับแม่ลูกแม่ลูก
แม่ลูกหลายปานไหนบ่นี่พ่อบ่เนี่ย
175,000ครับ
175,000นี่ครับมีแต่ราคาแสนเลยตัวนี้มาสู้นั่งนี่เนาะอันนี้ลูกของตัวใดเนาะเนี่ย
ซุปเปอร์แบงค์ครับ
ลูกของซูเปอร์แบงค์อันนี้เขามีใบมีหลอดน้ำบ่
มีครับมีใบให้ผู้ใหญ่บ้านไปเอามาให้เยอะนี่ซื้อน้ำผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมา
แม่นบ่ ซื้อน้ำผู้ใหญ่บ้านนั่นมาเนาะ
5,000 บาท
175,000 บาทได้สองตัว
แม่นแล้วในถอดในลูกอันนั้นแม่มันนั่นสม
อันนี้ลูก
KF
แม่มัน
31
แม่มันผสม KF31 ผสมไว้นี่ครับผสมไว้
ได้ประมาณ เดือนนึงแล้วครับ
นี่เนาะ ก็คือผสมรอบที่2เมื่อวันที่31กรกฎาคมเนาะครับเนาะ
แมน แมน
ใส่ KF31 ไว้นี่ครับใส่ KF31 ไว้วันนี้ ตัวยืนอยู่นี่ลูกตัวที่เท่าไหร่วันนี้พ่อ
ตัวแรกครับลูกแรกลูกสองในท้อง
ลูกตัวนี้ลูกตัวที่แรกตัวที่2ในท้องเนาะถือว่าค่อนข้างจะงามครับสีสันมาดีเลยล่ะพุ่นน่ะสีแดงดีแดงเม็ดบักขามเลยล่ะโอ้ถือว่ามาใหญ่มางามครับ170,000 บาทเนาะคือราคาที่เป็นบอกที่เป็นห้องไว้ครับโอ้งามงามสีแดงจนแสบตาครับถือว่าสีแดงเม็ดบักขามมาแล้วตัวนี้ ผู้ใดสิมาเมืองต้องใส่แว่นตาไว้นํตัวนี้สีแดงครับ อันนี้พ่อวันนี้เขามีเบอร์โทรติดต่อบ่เนี่ย
มีครับ
มีเนาะเอาเบอร์ว่าจังไหนเนี่ยคุณพ่อ
094
094
271
271
5952
5952ของพ่อยังนอนเนี่ย
ใช่ใช่
ของพ่อใช่งัวเขาอยู่ไสพ่อ
อยู่ตะการครับตะการ
งัวเขาอยู่ตะการเนาะครับเนาะงัวอยู่ตะการไว้นะครับเปิดไว้ในราคาที่
มันหุ่นหลายคนหุ่นสามคน
100,000 อ๋อครับพี่เป็นคนหุ่นน้องกันเนาะ170,000 บาทเนาะคือราคาที่เป็นบอก
75,000ครับ75,000
175,000 บาทคือราคาที่บอกที่ห้องไว้งัวอยู่อำเภอตะการครับผมตัวนี้เนาะสามารถต่อรองได้อยู่เนาะพ่อเนาะ
ต่อได้ครับต่อได้
ครับคุณพ่อขอบคุณครับผมนี่ครับ พี่น้องนะครับที่สนใจอยากจะซื้อขายแลกเปลี่ยนงัวควายครับสามารถเอาเข้ามาได้อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านเชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับตลาดนัดอยู่นี่คือเปิดนัดกันวันจันทร์และก็วันอังคารของสัปดาห์นะครับเนาะวันจันทร์ให้มาช่วงบ่ายวันอังคารก็จะมาช่วงเช้านะครับพี่น้องที่เข้ามาเมืองเข้ามาชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บ่าวเข้มด้วยกันครับสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ไปเพียงส่ำนี้ขอบคุณครับ